สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับในทุกๆเย็นกับพรรคเพื่อชาติของเรา ผมจารุพลเรืองสุวรรณครับเลขาธิการพรรคเพื่อชาติ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ ประเทศไทยของเราอยู่ในจุดที่ เรียกว่า คนรวย ก็รวยจนไม่รู้ว่าตัวเองมีทรัพย์สินอะไรบ้าง เพราะมันเยอะไปหมดครับพ่อแม่พี่น้อง ในขณะที่คนจน ก็จนจนไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรเหมือนกัน เพราะไม่มีอะไรเลยมีแต่หนี้ธ.ก.ส.เราอยู่ในจุดที่ความเหลื่อมล้ำมันสุดๆแล้วครับพี่น้องครับ แต่ไอ้ลำพังว่ารวย เพราะต่อสู้กันแบบแฟร์ๆนั้น ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ปัจจุบันนี้คนร่ำรวยไม่กี่ตระกูลนั้นรวยได้เพราะฮั้วกัน กับบรรดาขุนศึกต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนศึก ที่กินรวบอำนาจด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย ทำปฏิวัติรัฐประหาร แย่งอำนาจ จากประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนไป เมื่อมีอำนาจแล้ว ก็ส่งไม้ต่อฮั้วซึ่งกันและกันส่งต่อผลประโยชน์ ทางเศรษฐกิจทางธุรกิจ ร่ำรวยกันอยู่เพียงไม่กี่กลุ่ม ปล่อยให้คนไทยจำนวนไม่น้อย ส่วนใหญ่ของประเทศ รับชะตากรรม รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ไม่ได้เห็นหัวประชาชนครับ เห็นแต่หัวของนายทุน เข้ามาก็เพื่อทำงานให้นายทุน เอื้อประโยชน์โอบอุ้มซึ่งกันและกัน ถามว่าคนไทย อีก70กว่าล้านคน ได้อะไร ผมอยากจะยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับ ว่าการฮั้ว การเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันระหว่างนายทุนกับขุนศึก มันมีอะไร และมันเป็นยังไงบ้าง เมื่อทำการปฏิวัติรัฐประหารแล้ว นะครับก็ส่งต่ออำนาจส่งต่อสัมปทานซึ่งกันและกัน เจ้าสัวบางราย โอบอุ้มทหาร ช่วยทหารทำรัฐประหารมาตั้งแต่60กว่าปีที่แล้วนะครับ เมื่อช่วยกันแล้วถามว่าอยากได้อะไร ก็อยากได้สัมปทานเหล้า ขุนศึกต่างๆก็หยิบยื่นหมูยื่นแมวให้ ได้สัมปทานเหล้าไปทำแต่เพียงผู้เดียวซ้ำยังออกกฎหมายมาผูกขาดปิดล็อก ไม่ให้คนอื่นได้มีโอกาสทำบ้างเพราะกลัวจะมีคู่แข่ง ทำกันแบบนี้จนปัจจุบันนี้ร่วม60กว่าปีครับพี่น้องครับ60กว่าปีที่ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ในการต้มเหล้าต้มสุรา ในการที่จะหาเงินหาทองเข้าสู่ครอบครัวและประเทศชาติ ถูกปิดกั้นและผูกขาดด้วยกฎหมาย ที่ฮั้วกัน ระหว่างนายทุนกับขุนศึก ล่าสุดก็เพิ่งมีอีกเคสหนึ่งครับ ที่ทุกท่านน่าจะได้ยินกันดีในเรื่องของการควบรวมกิจการ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นการควบรวม ร้านค้า ปลีก ขออนุญาตไม่เอ่ยนาม ประเทศไทยของเรามีพรบที่ชื่อว่าพรบการแข่งขันทางการค้าปี 2542 ครับ ออกมาเพื่อป้องกันการผูกขาดทางการค้า เพื่อให้คนไทยค้าขายแข่งขันกันได้อย่างเท่าเทียม สาระสำคัญของพรบฉบับนี้ ระบุไว้ว่าถ้ามีการควบรวมกิจการ เกินกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดการผูกขาดทางการค้า มีโทษทางอาญาครับพี่น้อง มีโทษทางอาญาติดคุก3 ปี แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจาก 2557 ครับหลังจากเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น ก็มีการยกเลิกพรบฉบับนี้แล้วเขียนใหม่ เป็นพรบการแข่งขันทางการค้าปี 2560 หัวใจของพรบฉบับใหม่นี้ ยกเลิกโทษทางอาญาทั้งหมด ไม่มีอีกแล้วโทษทางอาญา ในการควบรวมกิจการในการผูกขาดทางการค้า แล้วตั้งคณะกรรมการใหม่ขึ้นมาหนึ่งคณะ ชื่อสั้นๆว่ากขค.เป็นก้างขวางคอของประเทศหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แล้วกฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่า เมื่อจะมีการควบรวมกิจการใดๆที่อาจจะเป็นการผูกขาดทางการค้า ให้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจ 100% ในการตัดสินใจว่ารวมได้หรือรวมไม่ได้ และคณะกรรมการชุดนี้แหละครับผมท้าเลยฮะไปเปิดดูได้เลย ทุกๆคน เป็นคนของ ขุนศึกทั้งสิ้น เมื่อรัฐประหารปี 57 แล้วผ่านไปเพียง 3 ปีออกกฎหมายใหม่ พอออกกฎหมายใหม่ปุ๊บก็มีการควบรวมกิจการกันเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็เข้าไปสู่คณะกรรมการที่ว่านี่แหละครับ แล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่นานก็เปิดไฟเขียวปิ้ง รวมได้สำเร็จ โดยไม่ต้องสนว่ารวมแล้วจะเป็นส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดจะเป็น70 80 90ทางแม่มันครับพี่น้อง รวมได้แล้วรวมไปแล้ว ล่าสุดก็เช่นกันเกิดการควบรวมกันขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเครือข่ายโทรศัพท์ ก็ไม่ได้ต่างกันแต่อย่างใด ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าขุนศึก ยึดอำนาจได้แล้วเอื้อเฟื้อให้นายทุน หรือจริงๆแล้วนายทุนเอื้อเฟื้อให้ขุนศึกยึดอำนาจแล้วค่อยเอื้อเฟื้อกลับให้นายทุนอีกทีอันนี้ก็ไม่แน่ใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรา ก็คือการแข่งขันที่ลดลงของตลาด ความซวยก็ตกถึงเราครับพี่น้องซวยยังไงผมจะเล่าให้ฟัง ผมยกตัวอย่างว่าพ่อแม่พี่น้องเปิดร้านขายข้าวแกงฮะ แล้วข้างบ้านของพี่น้องเนี่ยก็มียายมีก็เปิดร้านขายข้าวแกงเหมือนกัน วันนี้ยายมีขายข้าวแกง50 บาท ถ้าพี่น้องขายข้าวแกง30 บาท ยายมีก็อยู่ไม่ได้ สิ่งที่ยายมีต้องทำคือ1ลดราคาหรือ2พัฒนาปรับปรุงคุณภาพให้มันคุ้มกับราคา50 บาทครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันกันทางการค้า ถ้าขายเกินกว่ายายมีพ่อแม่พี่น้องไปขาย60 บาทก็ขายไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาการแข่งขันทางการค้าจะทำให้เกิดประโยชน์ตกกับพวกเรา ประชาชนผู้ใช้บริการ ได้ใช้บริการในราคาถูกลง ได้ใช้บริการในคุณภาพที่ดีขึ้นเป็นต้น แต่สมมุติว่าวันหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องไปฮั้วกับยายมี บอกว่ายายมี เรามารวมกันเรามาทำด้วยกันนะ เราก็ขายแม่งจานละ100นะฮะ ถามว่าลูกค้าที่มาวนเวียนอยู่ ต่อให้บ่นว่าโอ้จานละ100แพงจังเลย แต่ก็ต้องซื้อ เพราะว่าในละแวกนี้มันมีอยู่แค่ร้านของพ่อแม่พี่น้องกับยายมี แต่ถ้ารวมกันแล้วขาย100คนบอกโอ้ไม่ซื้อก็ไม่ต้องแดกครับพี่น้องครับหิวไป นี่คือผลเสียของการฮั้วของการควบรวมกันเช่นนี้ และเกิดขึ้นมาโดยตลอด ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย วันนี้ถ้าไม่แก้ อีกไม่กี่วันเราก็ตายกันหมดครับ ยิ่งคนไทยได้รับผลกระทบจากโควิด ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากผลการผันผวนของเศรษฐกิจโลก เราจะอยู่กันยังไงไหว ฮั้วกันในประเทศยังไม่พอ พ่อแม่พี่น้องครับ ลุงที่ผ่านมาเอาชาติไปขายได้อีกต่างหาก โดยบอกว่าต่างชาติมาลงทุนเลย40 ล้านบาท ให้ซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ จะปลูกบ้านจะสร้างบ้านทำอะไรได้หมดให้ถือครองที่ดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดินแพงๆนะ เชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพ ที่ดินที่พวกเราเอง ยากที่จะได้เอื้อมถึง แต่ถามว่ามันคุ้มไหมครับพี่น้องครับมันคุ้มกับคนไทยไหม40 ล้านบาทกับเศรษฐีต่างชาติมันจิ๊บจ้อยมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง40 ล้านบาทท่านไปถามเศรษฐีเมืองนอกฮะ เศรษฐียุโรปเศรษฐีจีน40 ล้านบาทแม่งซื้อรถได้คันเดียว เอามาแลกกับแผ่นดินไทย ไอ้ที่น่าเศร้าใจที่สุดคือรัฐบาลที่มาจากการเป็นทหารมาก่อน คนที่มีความคิดคนที่มีความเชื่อที่ถูกสอนกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนายร้อยนะครับ ว่าแผ่นดินไทย1 ตารางนิ้วก็เสียไปไม่ได้ เอาเลือดทาแผ่นดินรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ได้ครบทุกตารางนิ้ว มันน่าเจ็บใจ ที่คนที่เคยเป็นทหารแบบนี้ เอาแผ่นดินไทยไปขายได้หน้าตาเฉยๆถ้าพรรคเพื่อชาติเป็นรัฐบาลครับเรื่องนี้ยกเลิกแน่นอน เอาไว้ไม่ได้ เสียหายทั้งความมั่นคงเสียหายทั้งเศรษฐกิจ อนาคตข้างหน้าถ้ากฎหมาย กฎระเบียบบ้าๆนี้ยังอยู่ เราก็จะมีต่างชาติฮะ ที่พาเหรดกันเข้ามา อยากจะได้คฤหาสน์ที่ภูเก็ตก็เอาเงินมาลงทุนเศษเงินฮะ40 ล้าน ก็ได้ปลูกบ้านได้ที่ดินผืนดีๆผืนแพงๆถามว่าลูกหลานเราคนไทย ทำงาน ประสบความสำเร็จขึ้นมาอยากจะมีที่ทาง อยากจะเปิดรีสอร์ทที่ภูเก็ต นะครับอยากจะมีที่ทางทำมาหากินอยากจะมีที่ทางอยู่อาศัย โดนฝรั่งเหล่านี้โดนคนจีนเหล่านี้กว้านซื้อหมด แล้วคนไทยจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการคิดน้อย หรืออาจจะไม่ได้คิด ของผู้มีอำนาจ ที่ลุแก่อำนาจ แล้วหาทางออกให้แก่ประเทศชาติไม่เป็น ถามว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะเขาเหล่านั้นมองว่าประเทศไทยจะต้องเป็นฐานการผลิต ต้องมีคนมาลงทุนในประเทศไทย วันนี้ต้องบอกว่า 2566 แล้วครับ เราต้องเลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว แต่สิ่งที่ต้องคิดคือทำยังไง จะให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ใช่รอนักลงทุนต่างชาติ ไม่ใช่รอแค่ค่าแรงกับภาษีบางอย่าง วันนี้เราต้องแข็งแรงเติบโต เป็นประเทศที่ออกไปตั้งโรงงานออกไปสร้างฐานการผลิตอยู่ในประเทศอื่นๆแล้ว และนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อชาติจะทำให้ได้ เลิกถอยหลัง เลิกมองตัวเองเป็นแค่ฐานการผลิตแล้วง้อเพียงแค่การลงทุนจากต่างชาติ ถ้าเมื่อย้อนกลับไป 30-40 ปีที่แล้วอาจจะยังมีประโยชน์ครับพี่น้อง แต่วันนี้ 2566 ต้องเรียนตามตรงว่า เป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้น หลักเกณฑ์ของการที่คนส่วนใหญ่จะมาลงทุนในประเทศนั้นจริงๆแล้วมีหลักการอยู่หลายข้อครับ เช่นหนึ่งสาธารณูปโภคเราดีพอไหม สองระบบการเงินการธนาคารเราดีพอไหม สามกฎหมายเราเอื้อประโยชน์ให้เขาไหม สี่ค่าแรง และการอำนวยความสะดวกต่างๆเราดีพอไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ต้องถามดังๆไปยังผู้ที่ตัดสินใจก่อนหน้านี้ ว่าประเทศของเราไอ้ 3-4 ข้อที่ผมพูดมานี้ มันไม่เหลือแล้วล่ะครับ ถึงต้องเอาเงิน40 ล้าน ไปแลก ไปเป็นสิ่งจูงใจเอาที่ดินไปเป็นสิ่งจูงใจ ให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามา ถ้าไอ้4 ข้อที่ว่ามานี้มันไม่เหลือแล้ว ก็เป็นตัวชี้วัดให้เห็นครับ ว่า8 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลนี้ ห่วยขนาดไหน ทำให้แม้แต่สาธารณูปโภค บรรยากาศในการลงทุน ระบบการเงินการธนาคาร หรือแม้แต่กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มันไม่จูงใจนักลงทุนต่างชาติอีกแล้ว พรรคเพื่อชาติของเรา คิดใหญ่ เล่นใหญ่ เรื่องนี้เราจะเปลี่ยน แบบพลิกแผ่นดิน ประเทศไทยจะต้องไม่เป็นฐานการผลิต จะต้องไม่ใช่ประเทศโลกที่สาม ที่รอต่างชาติมาลงทุน เพื่อแลกกับเงินค่าจ้างเล็กน้อย และภาษีบางอย่าง แต่พรรคเพื่อชาติวันนี้ จะทำให้ประเทศไทย เป็นประเทศเจ้าของธุรกิจ เติบโต แล้วไปบุกประเทศอื่นๆไปสร้างฐานการผลิตที่ประเทศอื่นๆและดึงเงินไหลเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นกอบเป็นกำ ทุกท่านครับ สิ่งที่กล่าวมาทั้งสิ้นนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติทั้งสิ้น พรรคเพื่อชาติ นอกเหนือจากด้านการทำมาหากินแล้ว ก็ยังให้ความสำคัญกับความมั่นคง แต่วันนี้ เราต้องเปลี่ยนแนวคิด เราต้องมองกันใหม่ ว่าความมั่นคงนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องของการทหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การมองความมั่นคง เป็นแค่เรื่องของการทหาร เป็นเรื่องที่โบราณแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ขุนศึกบางคน ก็ยังคงมีแนวคิดแบบนี้ ทำให้ที่ผ่านมาเราเห็นภาพที่ชินตา คือการพยายามซื้อนั่นซื้อนี่ ยุทโธปกรณ์ต่างๆในราคาแพง ซึ่งแน่นอนว่าก็ฮั้ว กับเหล่านายทุนทั้งหลาย การซื้ออาวุธไม่ใช่เรื่องผิดครับ ในฐานะทหารเก่า ผมยังคงเห็นด้วยว่ากองทัพต้องมีการพัฒนา แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า ซื้ออะไร และซื้อเมื่อไหร่ เมื่อบ้านเมืองเจ็บช้ำ เศรษฐกิจตกต่ำ คนเจ็บป่วย คนลำบาก งบประมาณเหล่านี้ก็ควรถูกนำมาใช้เพื่อการพัฒนา เพื่อการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซื้ออะไรก็ได้ครับยุคนี้เทคโนโลยีมีเยอะแยะ จะซื้อเรดาร์จะซื้อเครื่องตรวจจับระเบิดซื้อเครื่องตรวจจับ missile หรือแม้แต่ในเรื่องของ Cyber Security ดีหมดแหละครับ ดีกว่าเรือดำน้ำหมดแหละ วันนี้เรามองความมั่นคงในรูปแบบใหม่ครับ ความมั่นคงจะไม่ผูกติดอยู่กับการทหาร แต่เราต้องมองความมั่นคงในทุกๆมิติ ทางการสาธารณสุข ทางการศึกษา การทำมาหากิน เรื่องราวเหล่านี้จะถูกบรรจุอยู่ในนโยบายของพรรคเพื่อชาติ ทั้งสิ้น ทุกท่านครับ ความมั่นคงของชาติ จะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงนิยามเสียใหม่ ที่ผ่านมาเราอยู่กับชุดความคิดเดิมๆ บอกว่าชาติ คือแผ่นดินไทย อย่างที่ผมบอกไป1 ตารางนิ้วเราก็เสียไปไม่ได้ แต่มันมีข้อพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ ว่าแม้แต่ชาติ หมายความถึงแผ่นดินไทย ก็ยังมีคนหัวใสเอาไปขายได้ วันนี้ เราต้องมองว่าชาติ คือประชาชนคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อชาติจะเปลี่ยนนิยามของความมั่นคง และนิยามของอธิปไตยของชาติเสียใหม่ โดยผูกติดอยู่กับคนไทยทุกคน อธิปไตยของชาติไม่ใช่แผ่นดินที่คนจะขายได้อีกแล้ว แต่อธิปไตยของชาติคือคน ผูกติดอยู่กับคน คนไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลก ก็คืออธิปไตยของชาติ กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและทุกๆกระทรวงในประเทศไทย ต้องให้บทบาทสำคัญ ในการปกป้องคนไทย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เพราะนั่นหมายถึงอธิปไตยของชาติ พ่อแม่พี่น้องครับ เรามารวมกันที่นี่รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ทางบ้าน ผมเชื่อว่าเรามีหัวใจตรงกัน หนึ่งอย่าง คือการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ จากสิ่งที่เราเห็นกันมาเนิ่นนาน ไปสู่สิ่งใหม่ วันนี้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ เราต้องการพลังของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ เพราะเรากำลังต่อสู้ กับระบบ กับกลุ่มคนที่ผูกขาดทั้งอำนาจ ผูกขาดทั้งเศรษฐกิจของประเทศ คนเหล่านี้มีอำนาจมากมาย แต่มีจำนวนไม่มากเท่าพวกเราครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ผมจึงอยากชวนพ่อแม่พี่น้อง รวมพลังกัน ยึดกันไว้ให้แน่น ยึดกันไว้ให้เป็นก้อน แล้วใช้พลังของท่านผ่านปากกาของท่าน ในวันเลือกตั้งที่ใกล้จะมาถึงนี้ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด พรรคเพื่อชาติ ทำได้จริง เราทำได้หาเงินได้ใช้เงินเป็น เราใช้มันสมองจำนวนมากคิดแนวทาง รวมถึงพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของปัญหาอย่างแท้จริง ออกแบบแนวนโยบายต่างๆที่จะทำได้จริง และเราไม่ได้โม้แค่ปากครับ ศูนย์ Live Policy Center ที่สุขุมวิท 12 แห่งนี้ พ่อแม่พี่น้องสามารถเดินทางมารับชม แนวทางการแก้ปัญหานโยบายของพรรคเพื่อชาติได้ตลอด เราจะโชว์ให้ท่านเห็นทุกนโยบาย ทุกมิติของการแก้ไขปัญหา เราจะทำให้ท่านดู ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกเรา เราไม่พูดแค่ในกระดาษ เราไม่พูดแค่ออกอากาศทางปาก เราไม่เอาละครับเดินไปแล้วก็บอกว่าโอ้ฉันจะทำนั่นทำนี่ ฉันจะแจกนั่นแจกนี่ ฉันจะให้หัวเท่านั้นหัวเท่านี้ พรรคเพื่อชาติไม่ทำ ใครจะทำทำไปมีเยอะแยะแล้วครับพรรคการเมืองในประเทศไทย เดี๋ยวก็แจกนั่นแจกนี่600มั่งเหลือเกทับกัน700 1,000มั่ง รวยเหลือเกิน แต่ไม่มีใครเคยคิดว่ามันเพิ่มหนี้เพิ่มสินให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ หัวใจของการทำงานของพรรคเพื่อชาติของเรา 1. ลดความเหลื่อมล้ำ ต่อสู้กับทุนผูกขาด 2. หาเงิน เพื่อชดใช้หนี้11 ล้านล้าน ที่มีลุงบางคนเนรมิตให้ โดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ได้พูดแต่เพียง ลมปากครับแต่เราจะทำให้ท่านดูณสุขุมวิท 12 ศูนย์ Life Policy Center แห่งนี้ ทุกท่านครับวันนี้ผมได้พบกับทุกท่าน พอหอมปากหอมคอ ได้มีโอกาสเล่าให้พี่น้องฟังว่าบ้านนี้เมืองนี้มันฮั้วกันยังไง ที่นี่ เราจะปราศัยทุกวันและผมจะมีเรื่องราวดีๆเด็ดๆเรื่องสนุกๆเรื่องลึกๆความชั่วความเลวของผู้คนที่มันทำมาไว้ หลายๆคนไม่รู้ ผมจะมาเล่าให้ฟังในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มารับฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ